สวัสดีพี่น้องคนน่ารักทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันในช่อง Vammy Enews ค่ะอยู่แวมนะแล้วก็ส่งความสุขไปถึงพี่น้องทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมข่าวคราวของศิลปินฝั่งเอเชียของเรา วันนี้แวมก็มีข่าวเศร้านะคะแล้วก็มาร่วมไว้อาลัยไปด้วยกันสำหรับการจากไปอย่างกระทันหันของนักร้องนักแสดงชื่อดังชาวเอเชีย ก็เป็นซูเปอร์สตาร์รุ่นใหญ่ Mihonakayama เธอเสียชีวิตในช่วงวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะในวัย 54 ปีและการเสียชีวิตของเธอนั้นก็ค่อนข้างจะแปลก คือเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นขณะอาบน้ำและผลการชันสูตรพลิกศพก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีองค์ประกอบทางอาญาในเหตุการณ์นี้ คือไม่ใช่เหตุการณ์ฆาตกรรม สิ่งนี้ก็ได้รับการประกาศบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของนากายาม่ามิโฮนะคะในช่วงวันเดียวกัน เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ Official ของเธอนะคะก็รายงานข่าวในช่วงเวลา 15 นาฬิกาของวันเดียวกันนะคะโดยมีหัวข้อว่ารายงานผลการชันสูตรพลิกศพของนากายาม่ามิโฮในตอนแรกแล้วก็โพสต์ระบุว่าเราขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อทุกคนสำหรับคำพูดที่ดี และความเสียใจที่ส่งถึงเราหลังจากการจากไปอย่างกระทันหันของนากายาม่ามิโฮเราขอรายงานผลการชันสูตรพลิกศพด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ผลการชันสูตรพลิกศพก็ยืนยันว่าไม่มีองค์ประกอบทางอาญาเหตุการณ์นี้ สาเหตุของการเสียชีวิตนั้นถูกระบุว่าเป็นอุบัติเหตุประหลาดคือการจมน้ำในขณะที่อาบน้ำเราทุกคนรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับเหตุการณ์กระทันหันในครั้งนี้ และเราก็ขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจสำหรับการสนับสนุนและการเอาใจใส่ที่อบอุ่นจากทุกคน เราจะต้องการขอให้สื่อมวลชนและทุกคนเคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวผู้สูญเสีย และฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และระมัดระวังในการสัมภาษณ์และการรายงาน และเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของมิโฮ นากายาม่าเปิดเผยว่าจะมีการจัดงานอำลานะคะ แล้วก็บอกว่าเราจะงดเว้นจากการประกาศวันเวลาและสถานที่จัดงานศพ เราขอความเข้าใจและขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนและแฟนๆทุกคน กล่าวและก็รายงานว่าเรากำลังพิจารณาการจัดอำลาในภายหลัง และก็จะประกาศรายละเอียดทันทีที่ตัดสินใจ ตามที่เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนค่ะก็พบว่านากายาม่ามิโฮค่ะถูกพบว่านอนนิ่งอยู่ในอ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำในช่วงวันที่ 6 ธันวาคมซึ่งในวันนั้นเธอมีกำหนดจัดคอนเสิร์ตที่เมืองโอซาก้าค่ะในช่วงเย็น เธอควรที่จะขึ้นชินคันเซ็นจากสถานี JR ชินากาวะในช่วงเวลา 9 นาฬิกา แต่เธอก็ไม่ได้ปรากฏตัวที่จุดนัดพบ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานและก็คนรู้จักเธอก็เลยไปเยี่ยมที่บ้านของเธอ แล้วก็พบเธอค่ะ จากนั้นก็โทรหา 110 แล้วก็ได้รับการยืนยันว่าเธอเสียชีวิตประมาณเที่ยงวันบ้านก็ถูกล็อกนะคะ แล้วก็ไม่เชื่อว่ามีการกระทำผิดอะไรอย่างใดเกิดขึ้น คือไม่ได้คิดว่าจะเป็นการฆาตกรรมแต่อย่างใด นอกจากนั้นนะคะแฟนๆชาวเน็ตเนี่ยก็สงสัยกันมากๆเลยว่าผู้ตายเนี่ยจะตายขณะอาบน้ำได้ยังไง ในห้องน้ำในช่วงฤดูหนาวในการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างกระทันหันเนี่ยทำให้เกิดความผันผวนความดันโลหิตทำให้มีโอกาสที่จะช็อกจากความร้อน ซึ่งอาจจะนำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือดได้มากขึ้น แต่ก็ไม่มีสาเหตุเฉพาะสำหรับนากายาม่ามิโฮ เช่นความร้อนช็อกหรือว่าเธอดื่มแอลกอฮอล์ก่อนอาบน้ำหรือไม่ แต่ว่าการประกาศอุบัติเหตุอาบน้ำโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้หลายคนก็คิดถึงวิธีการป้องกันความร้อนการช็อก และวิธีการอาบน้ำจากซีรีส์มังงะยอดนิยมนะคะโดคาเบนแล้วก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนทางออนไลน์กันด้วยสำหรับเหตุการณ์นี้ คือในฉากหนึ่งตัวละครหลักที่ชื่อว่ายามาดะทาโร่แนะนำให้ผู้คนเนี่ยอุ่นเท้าก่อน เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการอาบน้ำแบบกระทันหัน ซึ่งมันไม่ดีต่อหัวใจ มีการแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายเลยนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้บอกว่ามันทำให้ฉันนึกถึงวิธีการอาบน้ำของยามาดะทาโร่ ฉันได้ยินว่ามันมีการเทน้ำร้อนลงที่มือและเท้า ซึ่งอยู่ห่างจากหัวใจนั้นมันก็เป็นการดีเพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นคุ้นเคยกับอุณหภูมิที่ร้อน ดังนั้นฉันจึงอุ่นเท้าก่อนที่จะเข้าไปเหมือนกับยามาดะทาโร่แล้วก็มีบทวิเคราะห์และสำรวจโดยสำนักงานกิจการผู้บริโภคคาดว่ามีผู้เสียชีวิต 19,000 คน จากอุบัติเหตุทางการอาบน้ำทุกปีทั่วประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตัวแอมเองนี่เพิ่งจะรู้นะคะ เรื่องราวที่มันแปลกแบบนี้สำหรับที่ญี่ปุ่น ว่ามีคนเสียชีวิตจากการอาบน้ำเยอะมาก ส่วนผู้ที่มีอายุ 65 ปี ก็เป็นประมาณ 2 เท่าของจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจร นากายาม่ามิโฮก็พบว่าถูกเสียชีวิตในอ่างน้ำนะคะ ที่บ้านของเธอค่ะ ในเขตชิบูย่าที่โตเกียวในช่วงวันที่ 6 และเธอมีกำหนดการแสดงคอนเสิร์ตที่โอซาก้าสำหรับคอนเสิร์ตคริสต์มาสของเธอค่ะ ที่ชื่อว่านากายาม่ามิโฮคริสต์มาสคอนเสิร์ต 2024 in Billboard Live ในช่วงวันนั้น แต่เธอก็ไม่ได้ปรากฏตัวที่แบบจุดนัดพบในช่วงเวลา 9 นาฬิกาสมาชิกเจ้าหน้าที่หน่วยงานของเธอนะก็มาเยี่ยมที่บ้าน จากนั้นก็พบว่าเธอเสียชีวิตในอ่างอาบน้ำ รายการ Vammy Enews นะคะแวมเองก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเธอเป็นนางเอกที่โด่งดังมากๆสำหรับนางเอกญี่ปุ่นนากายาม่ามิโฮนะคะก็เป็นทั้งนางแบบแล้วก็อดีตนักร้องที่เป็นแบบป๊อปไอดอลญี่ปุ่น เธอเกิดที่เมืองโคกาเน่ที่โตเกียว และเธอก็เป็นพี่สาวของนักร้องซูเปอร์สตาร์ J-pop นะอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิโนบุนากายาม่า เธอเดบิวต์ในช่วงวันที่ 21 มิถุนายน ปี 2528 หลังจากนั้นในช่วงปี 1995 นะคะผู้กำกับชุนจิ อิวะอิก็ได้คัดเลือกนะคะมิโฮนากายาม่าให้รับบทบาทนักแสดงที่ต้องแสดง 2 บทด้วยกัน ในภาพยนตร์เรื่อง Love Letter หรือว่าชื่อภาษาไทยนะคะ ฝากรักไว้ในสายลม ในบทบาทของอิซึกิฟูจิอิ และฮิโรโกะวัตานาเบะคือเป็นหญิงสาวที่มีใบหน้าเหมือนกันนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะในบ็อกซ์ออฟฟิศถือว่าเป็นภาพยนตร์รักโรแมนติกตลอดกาลแล้วก็มิโฮนั้นได้รับรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากงาน Blue Ribbon Award ครั้งที่ 38 ในเทศกาลภาพยนตร์โยโกฮาม่าครั้งที่ 17 แล้วก็รางวัลภาพยนตร์โฮจิในครั้งที่ 18 ชีวิตครอบครัวของเธอเธอสมรสกับฮิโตนาริทัตสึจิในช่วงปี 2002 หลังจากคบหากัน 8 เดือนนะทั้งคู่ก็ย้ายไปที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ต่อมาเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกชายนะคะ หลังจากนั้นในช่วงปี 2014 เนี่ยทั้งคู่หย่าร้างกัน และเธอก็กลับมาอยู่ที่ญี่ปุ่น ส่วนสามีกับลูกชายยังคงอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส Mihonakayama เกิดวันที่ 1 มีนาคมปี 1970 ค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องแรกของเธอนะคะ ออกฉายในช่วงปี 1985 โดยเธอรับบทบาทเป็นนางเอก และเธอก็เป็นนางเอกมาตลอดเลยอะพี่น้อง ด้วยความสวยแล้วก็น่ารักอย่างที่พี่น้องเห็น นอกเหนือจากการเป็นนักแสดงแล้วแน่นอนที่สุดนะคะเธอเป็นนักร้อง J-pop ที่แบบว่าฮอตมากๆ เธอแสดงซีรีส์ทั้งหมดเนี่ย 35 เรื่องด้วยกัน เรื่องล่าสุดที่เธอแสดงนะคะก็ออกฉายในช่วงปี 2022 คือเธอเป็นนักแสดงรับเชิญ ส่วนผลงานภาพยนตร์ของเธอมีทั้งหมด 14 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่โด่งดังที่สุดแล้วก็อยู่ในใจของผู้ชมตลอดกาล ก็ต้องถือว่าเป็นภาพยนตร์รักโรแมนติกตลอดกาลของชาวเอเชียนะคะ นั่นคือ Love Letter ฝากรักไว้ในสายลม และนี่ก็คือเรื่องราวของ Mihonakayama ในช่วงวันนี้ค่ะ เราขอไว้อาลัยกับเธอนะครับการจากไปของเธอ และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของเธอด้วย เธอเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่มากฝีมือคนหนึ่งของวงการบันเทิงเอเชียเราเลยทีเดียว ทั้งการแสดงทั้งการร้องทั้งการเต้นนะคะ เป็น J-pop Idol และเธอจะอยู่ในใจของผู้ชมไปตลอดค่ะสำหรับ Mihonakayama ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ